สำหรับเรื่องนี้ค่ะถือว่าเป็นข่าวลือที่แฟนๆเนี่ยแอบหวั่นใจไม่น้อยนะคะกับข่าวที่ว่าคู่รักคนดังก็คือโต้งทูพีแล้วก็เลดี้ปรางกัญญ์ณรัณค่ะความรักเนี่ยสั่นคลอนอาจจะถึงขั้นเลิกรากันหรือเปล่าทางนั้นที่เหมือนจะมีซีนขอแต่งงานสุดหวานไปเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วค่ะหลังจากตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าไม่มีภาพคู่มาให้เห็นมาก็หลายเดือนแล้วรวมถึงหลายวันก่อนค่ะชาวเน็ตก็ตาโตเพราะว่าตกใจเรื่องที่สาวปรางเนี่ยเขากด unfollow แฟนหนุ่มแต่ต่อมาก็มีการกด follow กลับอีกแล้วก็เลยขยี้กระแสข่าวเลิกราให้ดูมีมูลมากขึ้นไปอีกค่ะก่อนหน้านี้นะคะเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2565 ที่ผ่านมาเรื่องนี้ค่ะกลายเป็นกระแสอย่างมากเลยสำหรับคู่รักก็คือปรางกัญญ์ณรัณแล้วก็โต้งทูพีหลังจากฝ่ายหญิงเนาะมีการ unfollow Instagram ฝ่ายชายจนมีหลายๆคนตั้งคำถามขึ้นมาว่ารักครั้งนี้เนี่ยสะดุดหรือเปล่าหรือว่าแค่มือลั่นเฉยๆเพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะถ้าใครได้มีการติดตามทั้งคู่ค่ะจะรู้ว่าเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2564 ปีที่แล้วฝ่ายหญิงเนี่ยออกมาโพสต์ภาพโต้งทูพีกำลังคุกเข่าขอแต่งงานกลางกรุงนิวยอร์กท่ามกลางเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการรวมถึงแฟนๆทั้งสองฝ่ายนะคะก็พากันร่วมยินดีอย่างมากมายเลยก่อนที่ ฝ่ายหญิงเนี่ยกด unfollow IG คุณผู้ชมกด unfollow IG ของฝ่ายชายนะคะจนล่าสุดค่ะต้องบอกว่า เหมือนพอเข้าไปส่องอีกครั้งสรุปก็คือเลดี้ปรางเนี่ยเขากลับมากดติดตามโต้งทูพีเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือมันเป็นแค่มือลั่นหรือมันเกิดอะไรขึ้นอาจจะแค่งอนกันหรือเปล่าหรือทะเลาะกันหรือเปล่าแต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้ค่ะหลังจากเพจดังเจ๊มอย108เนี่ยเขาออกมาโพสต์ว่าถ้าคิดจะโกหกสื่อต้องคิดดีแล้วนะว่าจะไม่โป๊ะให้คนมาตามด่าทีหลังฝากไว้ให้คิดด้วยรัก #อีพิมเมียผู้ทั้งวงการทำเอาหลายคนสงสัยอีกบอกว่าเฮ้ยทำไมนะเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะแล้วก็ตั้งใจจะสยบกระแสข่าวหรือเปล่าถึงมีการกลับมากดติดตามหลังจากกระแสนี้ค่ะเริ่มถูกพูดถึงมากขึ้นคุณผู้ชมก็มีชาวเน็ตเนี่ยจับสังเกตถึงความสนิทสนมของสาวปรางแล้วก็พระเอกในจอก็คือฟิล์มธนภัทรจนนำมาเชื่อมโยงต่างๆนานามั่วไปหมดค่ะกับข่าวรักร้าวของปรางนะคะโดยมีการอ้างว่าพักหลังๆเนี่ยสังเกตว่าหนุ่มฟิล์มขยันกดไลค์ขยันคอมเมนต์สาวปรางอยู่บ่อยๆเลยอย่างรูปล่าสุดเนี่ยที่สาวปราง เหมือนว่าหนุ่มฟิล์มก็เข้ามาคอมเมนต์อย่างสนิทสนมอะไรแบบนี้นะคะแต่คุณผู้ชมถ้าหากย้อนกลับไปวันที่โต้งทูพีเนี่ยได้มีการขอปรางกัญญ์ณรัณแต่งงานนะคะจะเห็นได้ว่าเขาเนี่ยสวมแหวนเพชรแทนใจให้ว่าที่เจ้าสาวถูกต้องไหมคะซึ่งเราได้มีการไปย้อนดูใน IG จะเห็นว่าสาวปรางเนี่ยไม่ได้มีการใส่แหวนแทนใจแล้วนะคะก็คือไม่ได้ใส่มาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะคุณผู้ชมงานนี้ก็เลยมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลยในเรื่องของแหวนนะคะหลายๆคนก็สงสัยกันเยอะมากๆเหมือนกันไม่รู้ว่าเอ๊ะอาจจะเป็นเพราะว่าสาวปรางเนี่ยเขาติดถ่ายละครแล้วก็ทำงานหรือเปล่ามันก็เลยแบบไม่ได้ใส่แหวนอาจจะไม่สะดวกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ในขณะเดียวกันค่ะก็เลยไปดูอีกภาพที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำงานอย่างเช่นช่วงที่เธอเนี่ยไปพักผ่อนทะเลหรือว่าวันสบายๆเนี่ยก็ไม่ได้มีการเห็นสาวปรางสวมแหวนแทนใจของโต้งเลยภาพปัจจุบันก็ไม่มีอีกเลยนะคะย้อนไปดูภาพใน IG เนี่ยก็เป็นเดือนแล้วที่ไม่เห็นแหวนวงนั้นคุณผู้ชมหลังจากนั้นค่ะก็ไม่พอยังมีเรื่องของบุคคลที่3ก็คือคุณฟิล์มเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องอีกชาวเน็ตก็เลยจับพิรุธว่าคู่ของปรางแล้วก็โต้งเนี่ยมีอะไรแปลกๆไปหรือเปล่าแต่ไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยังดีอยู่หรือเปล่าหรือว่าเป็นเพียงแค่การงอนกันทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆตามภาษาแฟนอย่างนี้หรือเปล่าหรืออาจจะต่างฝ่ายต่างติดงานเรื่องนี้ค่ะต้องรอให้ทั้งคู่เนี่ยออกมาชี้แจงถึงจะดีที่สุดนะคะแต่ที่น่าสงสัยไปกว่านั้นคุณผู้ชมก็คือเมื่อวานวันที่8สิงหาคม 2565มันเหมือนจะมีงานแถลงข่าวที่โต้งเนี่ยเขาต้องการจะตอนแรกเหมือนเขาจะเข้าร่วมแต่ว่ากลับปฏิเสธรวมถึงไม่ขอให้สัมภาษณ์ใดๆกับนักข่าวนะคะในส่วนของสาวปรางเนี่ยก็มีการไปเที่ยวทะเลอยู่กับหนุ่มฟิล์มธนภัทรแล้วก็ทีมงานฟ้าเพียงดินอยู่ทางแบบทะเลทางภาคใต้เหมือนเขาก็ไปทำงานต่างคนต่างทำงานก็เลยไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ก็คงต้องรอเท่านั้นแหละค่ะว่าทั้งสองคนจะออกมาชี้แจงอย่างไรนะคะและนี่ก็คือข่าวไว TNews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม